สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆมาผสม เกสร ดอกมะระขี้นกกันนะคะ ก็จะเป็นเกสรเพศผู้และเพศเมีย ซึ่งเพศเมียวันนี้เขาบานแล้วเนาะเนี่ยค่ะ ก็ ช่อผลกำลังจะเล็กๆนะคะ ของเกสรตัวเมียเนาะ เดี๋ยวรัฐก็จะพาผสมนะคะ เกสรตัวเมียจะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะบังนิดนึงเนาะเนี่ยค่ะ ก็ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นช่อผลของเขานะคะ เป็นเกสรตัวเมียเนาะ เราไม่ได้ถูก อ่า อันนี้เนาะ เราโดน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็พาแบบง่ายๆ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเกสรตัวผู้จะอยู่ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆ เด็ดเกสรตัวผู้นะคะ เพื่อเอามาผสมกับเกสรตัวเมียเนาะ เพื่อช่วยให้เขาติดดอกนะคะ ติดผลนะคะ เนี่ยค่ะ ผลเขาออกมาให้เราได้เห็นแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะผสมเกสร เพศผู้ลงไปเนาะ เพื่อให้เขาช่วยติดนะคะ เป็นการปลูกมะระ ครั้งแรกของ ผักหลังห้องของเรานะคะ เป็นรุ่นแรกเลยเนาะที่เราปลูกมะระนะคะ เราก็จะได้เกสรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไปผสมกับเกสรตัวเมียเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะผสมกันแบบนี้เลยนะคะ ก็ เอาละอองเกสรตัวผู้ให้โดนกับ อ่า ปลายของเกสรตัวเมียนะคะ เพื่อเขาจะได้ติดดอกออกผลให้เรานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการผสมเกสรแบบง่ายๆ ฉบับหลังห้องของเรานะคะ เนี่ยก็จะเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีสีเหลืองๆติด ติดตรงปลายเกสรเนาะเนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเช้า ช่อดอกออกให้เราได้เห็นนะคะ เราก็ช่วยช่วยเขาผสมพันธุ์เนาะเพื่อจะให้เขาติดผลให้เราได้เก็บกินกันนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการผสมเกสรแบบง่ายๆของฉบับหลังห้องของเรานะคะ อันนี้เราก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าปลายเกสรกล้องก็จะโฟกัสเห็นนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะออกสีเหลืองๆติดตรงตรงตรงปลายดอกเกสรของเขานะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนาะก็จะมองเห็นนะคะ แต่ก็มันก็ค่อนข้างมองยากแต่ว่าของรัฐก็จะมองเห็นนะคะละอองเกสรเพศผู้ก็จะติดกับยอดของเกสรตัวเมียนะคะ เพื่อให้เขาผสมพันธุ์แล้วก็ได้ออกผลให้เราให้เราติดเนาะก็เนี่ยค่ะสำหรับคลิปผสมเกสรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ Thank you for watching my video. See you again next time. Have a good day. Have enjoy for little garden my vegetable. Thank you so much. Bye bye.